ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนเลยนะครับผมในวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิว Super 17 กันดีกว่านะผมตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ผ่านมาได้ระยะเวลา 1 ปีแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า Super 17 ตัวนี้นะก็เป็นตัวที่ออกมาแล้วผมมองว่ามันเป็นตัวสีแดงด้วยเปรียบเทียบกับ Powerful Opponent อย่างเจ้า Fusion Samus เนี่ยก็ตรงเป๊ะเลยนะผมตัวที่ 2 ของปีนะแล้วก็แบบว่าสีแดงเหมือนกันเป็น Powerful Opponent เหมือนกันคือตรงแบบตรงเป๊ะนะครับผมไม่รู้จะเป๊ะไปไหนแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ย Super Android 17 เนี่ยผมว่ามันเก่งค่อนข้างที่จะ ไปในทางที่แบบว่าแรงนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับ Fusion Samus โดยตรงเนี่ย Fusion Samus เนี่ยการ์ดหมัดของเขาเนี่ยแม้ผมจะทำคลิปเซนไค buff ไปแล้วเนี่ยก็แรงไม่สุดนะครับผมแล้วก็ในส่วนของป้องกันของเจ้า Fusion Samus เนี่ยก็กันได้ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าถามว่าปวดไหมมันปวดนะแต่ว่ามันกัน damage ได้ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ก็คือมันไม่ได้อึดขนาดนั้นนะครับผมขนาดเป็นเกรดป้องกันนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้า Android 17 เนี่ยมีการ์ดเขียวที่เป็นการ์ดเขียวที่เป็นการดูดซับพลังด้วยก็ค่อนข้างที่จะเป็นดีเป็นการไม่ได้เรียกว่าเป็นการป้องกันดีกว่าเป็นเรียกว่าเป็นการหลบ damage ที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยแต่เราต้องมีการ์ดเขียวบนมือด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของหมายเลข17 เนี่ยการ์ด Blast เนี่ยจะค่อนข้างที่จะแรงมากๆแล้วก็การ์ด Blast ของเขาเนี่ยมันจะเป็นการ์ด Blast แบบถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยพุ่งมาด้วย Blast Armor นะมันจะ anti 170% เลยก็คือทำความเสียหายแรงขึ้นทันที 170% ใส่แบบว่าตัวละครที่พุ่งด้วยการ์ด Blast Armor มาใส่เรานะครับผมไม่ว่าจะเป็น Blast Armor กับหมัด Blast Armor กับการ์ด ulti หรือว่าการ์ด Blast Armor กับการ์ดฟ้านะครับผมการ์ดเขียวก็ได้ถ้าเป็นแบบพุ่งนะครับผมก็ได้หมดทุกอย่างเลยนะที่เป็นการ์ดแบบว่าพุ่งเข้ามาด้วยเกราะป้องกัน Blast นั่นเองนะครับผมก็เราจะเป็นแบบว่าแรงขึ้น 170% แบบ anti ไปเลยก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆสำหรับเจ้า Super Android หมายเลข17 ตัวนี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาไปเล่นในทีมของ GT นะครับผมโดย setup ข้างล่างเนี่ยก็จะ GT หมดเลยยกเว้นตัวละครสีแดงตัวนี้นะครับผมที่เป็นเบจิต้านะครับผมแต่ว่า buff ของเบจิต้าตัวนี้เนี่ยมันได้ buff ของ Powerful Opponent สีแดงนั่นเองนะผมก็เลยใส่ไปเพื่อ buff Super 17 ด้วยนะครับผมแล้วผมก็เอาตัวแท้งอย่างเจ้า โอเมก้าเชนลอนไปนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวที่ต้องติดคู่กับ ทีมของ GT นะครับผมต้องมีคู่กันอย่างในทีม GT อย่างแน่นอนก็คือตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับโกจิต้าลิงนั่นเองนะครับผมหรือโกจิต้า4นะก็ทีม setup ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดู Equip ดีกว่า Equip ผมเนี่ยก็จะให้เป็นประมาณนี้เลยสาย Blast ก็ต้องใส่ Blast ไปนะครับผม 45% แล้วก็ Equip ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นการ์ด Animate 10% แล้วก็มีการ์ดหมัดการ์ด Blast ผสมผสมปนเปกันไปแล้วก็มีพื้นฐานพลังชีวิตเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผมใส่ได้กับแท็กของ GT แล้วก็ Android นั่นเองแล้วก็ Equip สุดท้ายเนี่ย จะเป็นบวก damage Blast pure ๆเลยนะครับผมถ้าเกิดว่า มีแท็กของ GT แล้วก็มี character Android หมายเลข 17 เนี่ยเป็นBattle Member หรือว่าเป็นตัวละครที่เอาเข้าไปสู้ด้วยนั่นเองนะก็คือเราก็เอา Super 17 เข้าไปสู้อยู่แล้วนะครับผมก็ไอคลิปนี้ก็ใช้ได้ดีมีป้องกันให้ด้วยนะครับผมสำหรับหมายเลข 17 Super Android หมายเลข 17 แล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า Android Super หมายเลข 17 เดี๋ยว Super Android หมายเลข 17 นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าใน PVP เนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันใน PVP Rating Match กันเลยดีกว่าลุย มาครับทุกคน เกมแรกของเรา ผมเปิดด้วยนี่เลย
邪悪竜たちの力が俺のものになったのだ。
โอเมก้าเชนหลอน นิ่งทำไมนิ่งนิ่งเหรอเดี๋ยวได้เจอนิ่งเดี๋ยวได้เจอ มาครับ ซูเปอร์17ของเราไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามันจะ โชว์ความแรงได้ เหมือนแต่ก่อนไหมนะแต่เนี่ยผมมองว่ามันก็ยังเป็นตัวที่ครบรอบหนึ่งปีแล้วนะคือตัวหนึ่ง อ้าว ทำไมทำอย่างนี้ล่ะเพื่อนอ้าวแล้วบลัสมาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับรออะไรอะทุกคน แบบนี้ตุยแน่นอน 1,000,000% ใช่ไหม โอ้โห แรงก็คือที่ผมจะพูดเมื่อกี้คือไอตัว1ปีบางตัวเนี่ย มันไม่ได้แรงเท่านี้เลยนะเนี่ยผมมีแค่4ดาวด้วยนะเนี่ยฮะถอยถอยไปไหนอะ เปลี่ยนดิ สวยครับมา ถือว่าแรง ในระดับหนึ่งเลยนะผมว่า โอเค แน่จะมาแอบหลอยโจมแบบว่าแอบหลอยแบบ แอบหลอยตีต่อแบบไม่ได้ไงตีไม่ได้ เปลี่ยนไหม อ๋อเปลี่ยนไม่ทันน่าจะเปลี่ยนไม่ทันอ้าวแล้วออกเลยเหรอเกมแรก
まだ力の半分も出してないんだがな。
โอเคครับผม GG ครับ เกมต่อมา พูดไม่รู้เรื่องนะ ฮะ
邪悪竜たちの
เกมนี้มีสีเหลืองให้เราอ้าว Perfect Vanish แบบไม่มีเอฟเฟกต์ไงเพราะว่าเขา full screen มาแบบนี้โดนผมต้านโค้แบบชิวๆโดนแน่ ค่อยๆเม้มไปทุกคน เม้มไป โอเคเกตมาแล้วหนึ่ง เอาไปก่อนเลยเกตอะเอาไปไกลๆจากผมเลย เอ้ย <laughs> โดนแบบนี้ก็โดนนี่ เอาไปอีกเกตหนึ่งขอโจเขียวได้ไหมล่ะได้ด้วยได้ตามสั่งอะไรก็ไปแล้วครับผมกาเขียว อุตส่าห์สั่งได้เอาอย่ามาใกล้ดิ อย่ามาใกล้ดิแล้วเราไอ้นี่ด้วยนะเนี่ย ต้านขวา โอ้โห โดนผมยาวๆแบบนี้ ขออีกหนึ่งหมัดละกันแล้วก็ กดการ์ด ultimate ยัดไปเลย แบบนี้รู้เหลืองรู้เหลือง อ่ะสวยเปลี่ยนสีแดงมาแบบนี้โดนผมลั่นแน่ลั่นแน่ ฟ้าผ่าเปี้ยง โอ้โหไม่ลั่นโอ้โหไม่ตันด้วยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีนะคีขึ้นทันเมื่อกี้ มาต่อครับผมต้านโข ยัดเลยโอ้โหออกอีกแล้ว GG ครับเดี๋ยวไปเกมถัดไปดีกว่า และตานี้ผมเอาฟิวชั่น5ขึ้นไง เจอหมายเลข18ด้วยนะครับผมเกมนี้เฮ้ยเราเจอไม่ full team หลายไอ้นี่แล้วว่ะ โอ้แล้วเขาโจมตีมันเลยเขาโจมตีมันเลยไม่เป็นไรเราน่าจะ สบายๆกับหมายเลข18ตัวใหม่นะผมเพราะว่าเขาเป็นสีเหลืองนะซิล อุ้ยอ้าวโดดหลบอย่างเงี้ยเขาน่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นหรือเปล่าคนนี้หมายถึงว่า step เขายังไม่เป็นหรือเปล่าอุ้ย อุ้ยและตุยเลย ดูดิ ผม นึกว่าเขาจะกดบลัสมาไงแล้วเราก็แบบกดการ์ดเขียวแบบแอ๊กแอ๊กแต่ไม่ได้โอ้โหเมื่อกี้เขากดหมัดมาแทน คนนี้นี่หลบแท็บรัวๆก็เสร็จโจรเนี่ยครับผมอุ้ย แท็บแล้วตุยไหมโอ้โหแบบนี้ไม่รอดและเหลือสีเหลืองตัวเดียวเกมเร็วอีกแล้ว เกมเร็วแบบนี้เดี๋ยวรีบไปทำคลิปต่อแต่ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้น่าจะตัดเสร็จกี่โมง Perfect Vanish แบบหวานกรุบ2ใบคือแบบแทบจะปลิวอยู่แล้วอ่ะ คือมันแรงอยู่นะเนี่ยตัว1 ปีเนี่ย
まだ力の半分も出してないんだがな。
มาลุยต่อครับผมเจอบิสโกฮังเหรอบิสโกฮัง ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้กลัวเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าเขาไม่
相手をしてやる。
กำลังจะบอกแล้วเขาไม่มีสีฟ้าแต่เขามีอ้าวแล้วเขาเปลี่ยนหลบทำไมอะ
さっさとかかってこい。
อะไรครับเนี่ย อ่ะมาดิแข่งโดดไหมล่ะเพื่อน เอ้ย แปลกๆแล้วเขาจะไม่โจมตีจริงๆเหรอวะ เอาก่อนเลยครับ โดนผมเปิดจะรอหลบอย่างเดียวไม่ได้นะเพื่อน เรามีต้านโคเวอร์ แบบพิเศษอยู่นะไม่มีอะไรนี่หว่าโอ้โห ผมลืมดูอ่ะมันสังเกตได้ตรงนั่นอะ ตรงนั้นได้นะทุกคนโอ้โห แล้วเรา ถ้ามันติดแอนิเมชันอย่างนี้เราไม่สามารถเปลี่ยนได้ปะวะผมจำไม่ได้อะ เปลี่ยนตัวไม่น่าได้ผมก็เลยไม่ ชั่งใจว่าจะกดเปลี่ยนดีไหมเมื่อกี้เลยไม่เอาดีกว่า กลัวกดเปลี่ยน โอ้โหแล้วโอ้โหอย่าบอกนะ โอ้เอางี้เลยเหรอโอ้โหตัวรีวิวผมไปแล้วทุกคนตัวรีวิวผม ดูเขาทำกับตัวรีวิวผมดิ ได้เดี๋ยวผมจะล้างแค้น เมมแบบทุกคน เดี๋ยวผมจะล้างแค้น เปลี่ยนมาดิ ไม่เปลี่ยนด้วยใจแข็งจัด ได้ เดี๋ยวได้เล่น ฟ้าผ่าเปรี้ยง ตันไหม ไม่ตัน โอ้โห อุ้ยนึกว่าเขาจะอ้าวแล้วบีสโกฮังจ๋า อ้าวแล้วบีสโกฮังจ๋ามานี่ดิ โอ้ติดคีด้วยติดคริด้วย critical hit แบบนี้ เอาไปเลยจุกๆ2ทีบึบบึบ ตุยปะวะต้านสีเราโดนลบ buff ปะเนี่ย ไม่โดนลบ buff โอ้โหแบบนี้หายไปเลยครับผม4 ล้าน นี่ไงแล้วโดน step ผมยัดอีกหนึ่งที โอ้โหไม่ตุยวะควิกสวยครับผม ทำตัวรีวิวผมใช่ไหมแต่ถ้าผมหลบได้ perfect ผมยัดการ์ดฟ้าแน่นั่นไงผมยัดแน่มานี่ดิ มานี่ดิ โอ้โหติดขี้แบบเหลือไว้ติ่งหนึ่งทำไมโอเคจบมันจบแล้ว
もう少し加減した方が良かったか？
บีสโกฮังอีกแล้ว แต่แล้วยังไงครับบีสโกฮังแล้วมันยังไง ผมไม่ได้กลัวอยู่แล้ว
究極の人造人間に戦いを挑むとは
บีสโกฮังบังโกฮิสบีสโกฮังนี่ไงโดนดิ
バカなやつだ。
โดนดิโดนผมดูดพลัง ผมไม่แรงเลยว่ะกับบีสโกฮังเฮ้ยต้องแรงดินี่ไงความแรงมันอยู่ที่กายปลาครับผมควิกไปหนึ่งที ทำอะไรครับ โอ้ยดีนะเขาแถบไม่งั้นผมเสียเกตหลบฟรีๆหนึ่งอันเอ้า full screen มาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ โอเคครับผมต้านโคแบบพิเศษเขาเปลี่ยนแน่นอนโดนผมแรงๆแบบนี้ นั่นแหละครับผม เจอไอ้นี่อีกแล้วเจอไอ้ โกคูไดมะ โอ้โหมันชาร์จไม่ถึงได้ยังไงวะ มันชาร์จไม่ถึงได้ยังไงวะ แรง และแรงโอ้ยเปลี่ยนด้วยแบบนี้หวานเจี๊ยบ โอ้โห ผมบอกเลยผมบอกแล้วมันกลัวนะบิสโกฮังอ่ะมันไม่ได้กลัว ไอ Android 17มันไม่ได้กลัวไง ผมกด main รอเลยครับผมเพราะว่าเราทำลายการ์ดหนึ่งใบ
貴様の技は全て見切った。
ผมยัดเลยครับผม อ้าวพุ่งการพลาสมาโดน 170% ผมนะ โอ้ย เป็นไงทุกคน 170% อุ้ยดีไม่ทำลายการ์ดไอ้นี่ผม เอาล่ะ ถ้าเราได้เกรดหลบเข้ามาเขาโดนเราแน่ บลัสมาดิบลัสมาสวย ขอจบขอจบขอจบเท่ๆขอจบเท่ๆจะขอจบเท่ๆก็ไม่ได้ ครับผมแล้ววันนี้เกมสุดท้ายของเราเจอเหลืองล้วนๆเลย ถือว่าหวานเจี๊ยบสำหรับเรามากแต่เขาน่าจะเป็นนะครับผมเอ้าเฮ้ยผมลืมโอ้ ผมเหม่อปุ๊บโดนเปิดเลย นี่ครับผมอันตรายต่อสีม่วงเราอยู่ดีแต่ว่าไม่หวั่นครับผมเพราะเรามีสีแดงทั้ง2ตัวนะซิล อะไรฮะบิเกตโลบัดดี้โอ้โหผมนึกว่าเขาจะหลบเขาไม่หลบ ได้ สีเหลืองแบบนี้เดี๋ยวได้รู้กันวันนี้คลิปไม่รู้ว่ามันจะ อัดไปกี่นาทีแล้วผมเล่นมา ก็เป็นปกตินะ6เกม โอ้โห เขาหลบ perfect กันดีเมื่อกี้ก็คือ คลิปนี้เนี่ยไม่น่าจะยาวมากหรือเปล่าผมว่าหันไปดูแป๊บนึงหันดูจอไปโอเค เกิน10นาทีก็ยังดีให้ทุกคนเอาไว้ดู กินข้าวแล้วกันเผื่อใครกินข้าวสาย เผื่อใครกินข้าวสายตอน2 ทุ่ม สายเกินไปไหม <laughs> กินข้าว2 ทุ่มผมกินนะ เผื่อคลิปนี้มันจะลงสัก2 ทุ่มอะไรอย่างงี้ไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่าถ้าได้ลงก็ราวๆ2 ทุ่มแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมน่าจะมาตัดตอนเย็นนะตอนเย็นหรือไม่ก็ตอนสักประมาณ ทุ่มหนึ่ง โอเค แบบนี้หวาน นี่ครับผมต้านคูเปอร์ชินแบบพิเศษนะ มันนี่ดี มันนี่ดี สวยจัดอะ มันนี่ดีแล้วเปลี่ยนโกต้ามาแบบนี้โดนดิ โกต้าโดนดิ โอ้โหต้านสีด้วยนะน่ะ เขามีการ์ดฟ้าผมรู้ แหลกนะเนี่ยโอเค โอ้โหแล้วจังหวะ timing กูเกือบตุย เฮ้ย ผมทันอยู่ครับผมเฮ้ โดนดูดพลังดิ ไม่ได้จบท่าที่หรือเปล่าวะวันนี้ได้จบไหม ขอจบเถอะเพื่อน ผมกดเมน
貴様の技は全て見切った。
ผมยัด สวยแล้วแบบนี้
ได้
ได้ดิครับผมโอ้โหก็ยังไงเนี่ยผมฝากทุกคนนะช่วยกัน โอ้โห ผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผมก็อดดูแอนิเมชันไปแต่ไม่เป็นไรนะทุกคนสำหรับวันนี้ ผมคงต้องขอตัวจริงๆแล้ว ลาไปก่อนนะครับผมก็ช่างแอนในตำนาน เจอกันครับผม
バカどもが。